โอ้ย หลุดลงไปแล้วอุ้ย
ร้อยสองร้อยแล้ว
เด้อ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 
มันหลาย
โอ้ย
โอ้
โหแตกความ
ต้องหันเสีย
ป่าหน้าน้ำกลายเป็นของแห้งไป
ด่ากัน
สวัสดีครับมนต์เพลงครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดด้วยครับผมนี่ขั้นเบ็ด แล้วก็นั่นก็ขี้ไก่เดียนนะครับผม ผมสิไปใส่ผมสิพาพี่น้องไปใส่ว่าสิติดปลาคอใหญ่อีกบ่นะครับผม ไปว่ากันเลย ตอนแรก ไปขุดหาขี้ไก่เดียนก่อนนะครับ ไปไปขุด ผมกำลังไปนะครับผม กำลังติดหัว
หมาฝรั่งติดหัว
นี่เลยครับพี่น้องไปกับ
ไปทางไหน อยู่ทางไหน ตามเพิ่นไปเลยค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิพาไปเบิ่งหม่องขุดขี้กะเดือน สูตรเพิ่นก็สิเท่จักหน่อยพี่น้อง สีน้ำเงินสีส้มสีชมพูโอ้เข้ากัน
นี่นะครับพี่น้องกำลังสิฮอดเด้อครับเหลืออีกใกล้ๆเด้อครับผมหญ้ามันต้นใหญ่แล้วเด้อครับ นี่นะครับอยู่ใต้ร่มไม้นี่นะครับเพราะผมขุดขี้ไก่เดียนอยู่นะครับ ฮอดแล
ฝน พ่อ้ขุดถาแล้ว
วฮอดแล้วเด้อครับพี่น้อง ผมเห็นขี้ไก่เดียนใหญ่พอ
ไปเบิ่งบ่แม่นขุดแล้วหรอบ่
นี่นะครับพอผม ครับพี่น้องขี้ไก่เดียนแดง
หมองสีกระเดียนดำมัน น้ำมันท่วมหมดแล้วฝนตกใส่
มันสิมีขี้กะเดือนสีอย่างแน่ค่ะ
สีแดงกับสีดำ หมูสีดำมันจังทน
บอกพี่น้องฟังแน่
นี่นะครับพี่น้อง
หมูแบบนี้มันมัน
ขี้ไก่เดียนแดงนะครับมันสิโตใหญ่กว่าขี้ไก่เดียนดำ
มันตัวใหญ่กว่า เออมันตัวใหญ่กว่า มันนี่ พูดถึงว่าปลา ปลาคอเนี่ยกินได้อยู่แต่ขั้นปลาดุกน้อยมันกินบ่ได้มันตัวใหญ่
อืม นี่ครับพี่น้องหลายหลายนี่นะครับพี่น้อง
นี่ก็ใกล้พ่อแล้ว
นี่
พุดบาทแล้ว
ให้มัน ให้มันครึ่งอันนี้กะเกือบสิเต็มกะคุแล้ว
หนึ่ง เนี่ยก็ตัวต้นเนี่ยนะปลาดุกดี เดินน้อยๆ
นี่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 
ขันโตน้อยๆนี่ปลาดุกกินได้นะคะแต่ว่าขันโตใหญ่จังซี่เพิ่นว่าใจอัน
คัน
ปลาคอค่อยสิกินได้เฮาก็สิบ่ได้ปลาน้อยว่าซั่นเถาะ
นี่เลยครับพี่น้องถ้ามันติดยังสิให้พี่น้องเอามือขวด ดินให้มันแตก
ดินมีขี้กระเดือนเพิ่นว่าดินคุณภาพดีนะคะ อุดมสมบูรณ์
ดินดำ มันอยู่ในไต่ดินดำพี่น้อง
หลายหลายหรอมั้ง ไม่หลายหรอก
อ๋อ
นี่หลายแล้ว นี่ก็เป็นรอยสองรอยแล้ว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
มันหลาย ครับ
บ่เลี้ยงขันบ่แรงมันก็ดีอยู่ดินทำทำดีโพดแล้ว
ว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนาะ
โอ้
ท่านี้ล่ะ
ท่านนี่ล่ะ เบิดเบิดก้อน นี่นะครับพี่น้องมันสิอยู่ในดินดำถ้ามันอยู่ในหูให้พี่น้องเอามือเฮ็ดให้ดินแตกนะครับผมพี่น้อง มันสิอยู่น้ำดินดำ โอ้ตอนนี้ใส่ลงไปครับผม
เนี่ยก็ต้องสิใส่เบ็ดกบเลยใส่เบ็ดกบพอดี
ตาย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 
โตโตแบบนี้ใส่เบ็ดกบพี่น้อง
พอดีอันเอาจีใส่เดือนใหญ่แล้วเรื่อยมันใหญ่โพด
ใหญ่โพดผมก็เคยเห็นใหญ่โพดปลากินบ่ได้พ่อผมบอก เสียงแอนแอนอยู่นี่เสียงเครื่องตัดหญ้าปูเพิ่นที่พี่น้องบรรยากาศดีว่าซั่น นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย
โอ้
โคตรแตกความ
ต้องหันเสียงหยังก็ครับบ่มีไม้มันดังบ่ชัดปานใด
ตด
โอ้
อืม
ย
เบิ่งครับพี่น้อง
นั่งยองๆก็บ่ได้เด้พี่น้องตดแตกตดแตน
ดากหัว อ่ะพอแล้วมั้ง
นี่นะครับพี่น้อง เออ โอ้ย หลุดลงไปแล้วอุ้ย มันมุน
<laughs> ป้าดสีสัน พนักงานไปเบ็ดไหมสีสันฉูดฉาดดีนะ
บานยันจะสุด
<laughs>
เฮ้ย เพราะว่ามันจะปักมือเห็นจังซั่น
ดึงออกให้แน่หน่อย
มันตัวนี้บ่แล้วมันของกันเปียกตัวนี้เห็นกัน ของเสีย
พอได้พอผมใส่เหยื่อเบ็ดเรียบร้อยแล้วก็ไปใส่เบ็ดกันเลย ตอนนี้ใส่เบ็ดขี้ไก่เดียนแดงตอนนั้นเป็นขี้ไก่เดียนดำ มันหักทางบกเกินไป ใช่ใช่
ฮะ โอ้ยมันถือน้ำได้ไหมเพีย ได้บูทไหมเป็นตับกายกินเบ็ดบ่
พูดไม่ ปลากินเบ็ดบ่กิน กินแน่นอน <laughs> พี่น้องไปต่อใส่ไปเรื่อยๆ ใส่เบ็ดกันไปเรื่อยๆนะครับมีหลายบ่องหลายบอนนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิได้ปลาหลายปานใดเราไปลุ้นกันนะครับ ผมสิใส่เบ็ดไปเรื่อยๆฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่นะครับ มันเป็นคือใบผักบุ้งแต่ว่ามันสิอ้วนและใหญ่กว่า อันนี้ก็ปลูกต้นย่างไว้ นี่นะครับพี่น้อง มันสีมีใบสีม่วงกับใบสีเขียว ไปต่อไปลุยปักเบ็ดกันเลยครับ มื้อนี้ผมเป็นลูกมือพอครับแต่ผมก็สิไป แต่ผมก็สิพยายามเฮ็ดให้มันได้ครับ พี่น้องครับบรรยากาศยามแลงก็ดีดีลมก็ดีสีเขียวชื่นตาด้วยครับผม
ป่าหน้าน้ำกลายเป็นของแห้งไป
ดากจังเลยเป็นจ้ะ เอาไป
เอามาใส่กี่เอาใส่กี่เอามาใส่กี่
ไปย่างไป
ท่านผู้ชมเห็นหมองที่ผมเสียบเบ็ดอยู่นี่หมองที่ผมมาสามนะครับ เขางามเบิดแล้วครับ
แล้ว ว่าสิบ่หว่าน หญ้าว่าสิบ่ หา แมงมาหยัง เอามีปูมีปลาเกิดขึ้น
ไปกันต่อเลยครับ ผมกองดากอยู่นี่ผมกำลังสิตดแตกนี่นะครับ ฝนกำลังสิมาพี่น้องครึ้มก็ครึ้มลมก็มาแฮงเด้อครับ พี่น้องผมเอาขี้ไก่เดือนใส่เบ็ดเอง พี่น้องถาลุ้นไปนำกันนะครับ ว่าสิได้บ่ นะครับ พี่น้อง
โอ้ย เบ็ดเกี่ยวดากเจ้าของ
อ้ามันของกางเกง
ผมอยากผมผมนะครับ โอ้ยคือสูงเลยครับเอาลงไปอีก เอาลงไปอีกครับ
โอ้ยพี่น้องสิรอดบ่งานนี่ผมสิหัวสักแล้วเนี่ย
ได้ไหมครับ บ่ได้ดอก
พ่อบ่ได้
เบิ่งเบิ่งแม่เบิ่ง
พี่น้องครับผมบ่รอดซ้ำครับผมเลยให้ตะกล้องปักให้เด้อครับปักเบ็ดให้เด้อครับ
ผมเฮ็ดนะครับ
ได้แล้ว
ลมแห้งหลายพี่น้อง
พี่น้องครับ
มา
ลมมาแล้วเด้อครับฝนกับมาแล้วเด้อครับ มีแต่กะ
ฝนลิ้นแล้วเนี่ย
สิหาหม่องหลบฝนล่ะครับวันนี้กะ
ลิ้นแล้ว
แล่นอย่างเดียวล่ะครับ พี่น้อง แรงน้ำหัวใจไฟ โอ้
ตอนนี้ฝนตกแล้วนะพี่น้องมาหลบฝนเนาะ
ความก็ได้
เกือบมาประท่านนะคะ
ความก็ได้กินหัวพอ
เกือบประท่าน โอ้ฝนตกจางแห้งเลยพี่น้อง
พี่น้องครับ ตอนนี้ฝนตกหนักเด้อครับ ผมเลยได้มาหลบฝนก่อนเด้อครับยามฝนเซาตกผมสิได้ไปถ่ายบรรยากาศยามแลงตอนยามเด็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันอีกเด้อครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมนำแน่เด้อครับ ขอบคุณครับ